ซาร่าร่ำไห้เปิดสภาพห้องอึ้ง ดุ๊กและนีโน่ยื่นมือช่วย เผยเอาเงินไปไหนหมด ใครไม่เคยจนไม่รู้หรอก แตกต่างจากบ้านดาราคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ที่เปิดบ้านต้องสวยงามอลังการ พิธีกรตีท้ายครัวอึ้ง ซาร่า เอ เอฟ หรือซาร่า นลิน เปิดคอนโดมาเห็นสภาพห้องทำเอาตกใจ บ้านพังแอร์เสียทั้งสองตัว เปิดแอร์ทีละ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ต้องปิด เพราะแอร์น้ำรั่ว ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยน ซาร่ายอมรับเวลาเปลี่ยนเรื่องมันเยอะ วุ่นวายงานใหญ่ อยู่สภาพนี้มาเจ็ดปีแถมเห็นที่นอนแล้วพิธีกรร้องเสียงหลงกันเลย ดุ๊กพานุเดช ผู้จัดการตีท้ายครัว เห็นแล้วทนไม่ไหวขอทำบ้านให้ใหม่ ดุ๊กบอกว่าอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ดูลงตัวกว่านี้ มดดำคชาภาพิธีกรก็ถึงกับบอกว่าหนูเป็นดารานะลูก พร้อมทั้งบอกเดี๋ยวฉันหาพรีเซนเตอร์ให้ตัวหนึ่ง แล้วเธอเอามาทำบ้านนะ สาวซาร่าน้ำตาไหลเลยสุดซึ้งพี่ๆ พร้อมเผยว่าบ้านที่เชียงใหม่ยังอีกเยอะก็มีงาน แต่บ้านที่เชียงใหม่ยังเหลือตกแต่งภายในก็เกือบสิบล้าน แต่หนูอยากเก็บเงินไว้ เพราะเคยมีประสบการณ์ไม่มีเงินแล้วลำบาก ครั้งนี้ก็เลยจ่ายสดหมดเลยจะได้จบ เก็บให้ทางนู้นให้เสร็จ เรื่องของหนูค่อยว่าทีหลัง เพราะหนูอยู่ได้ หนูไม่ซีเรียส สภาพห้องถึงขนาดเห็ดขึ้น จากหน้าฝนที่ผ่านมา ฝนสาดเข้าห้องเสื้อผ้า ซาร่าเผยว่าเป็นเห็ดจุดดำๆ ไม่กล้าเก็บ รู้สึกมันเจ๋งพี่ดุ๊กมาเห็นแล้วบอกให้เก็บเพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพ โดยดุ๊กพานุเดช กูรูที่ดารามักอยากให้ไปทำบ้านให้ บอกว่าหาดูที่ห้องก่อนหน้านี้ เจอสารพัด เจอเด็ดกว่านี้เยอะเลย อันนี้เคลียร์แล้วนะ ส่วนว่าทำไมถึงทำบ้านให้ซาร่านั้น ดุ๊กเผยความในใจว่าวันที่มาแล้วถามซาร่าคำนึงว่าน้องเอาเงินไปไว้ไหนหมด เขาบอกเอาเงินไปให้แม่ เอาไปดูแลแม่และสร้างบ้านผู้จัดการรายการเผยพร้อมทั้งกอดซาร่าว่าจริงๆเขาก็มีเรื่องราวตอนไปอยู่เมืองจีนก็ส่งเงินกลับมา อยากให้เขาเล่าเรื่องนี้ เรารู้สึกประทับใจตรงที่เขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ ควรจะมีชีวิตที่ฟู่ฟ้า แต่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ด้านซาร่าเผยตอนไปเมืองจีน เป็นโอกาสที่ดีไม่ได้เสียดายเวลาเลย ก็ส่งเงินกลับมาให้ที่บ้าน พอกลับไทยเหมือนเราหายไปจากวงการนาน กลับมาก็ไม่มีงานเลย ก็หางาน พยายามทำทุกอย่าง รู้จักใครในวงการก็ไปของานเขา ไปอ่านข่าวสดบันเทิงตอนเช้า เจ็ดโมงเช้าขับมอเตอร์ไซค์ไป ประมาณปีหนึ่งที่ไม่มีงานทำ พยายามหา ได้เงินหลักร้อย บ้านเชียงใหม่ก็รื้อ น้ำท่วมอีก ขนของมาที่นี่หมด เรามีภาระที่ต้องดูแลหลายอย่าง อาจเป็นเพราะสิ่งที่เราทำให้ครอบครัว ส่งผลให้เรามาดีได้งานเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็เก็บเก็บเงินอย่างเดียวไม่ได้ใช้ กลัวเหมือนวันที่เราไม่มีเงินอีกแล้วต้องดูแลทุกคน ผู้จัดการใจดีเผยด้วยว่า ชื่นชมมุมที่น่ารักสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุยสู้ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ทั้งที่จริงเขาควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ขณะที่มดดำบอกว่านางต้องทำให้ทุกคนตลกสนุก แล้วตัวเองอยู่แบบนี้ได้ยังไง ด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรยอมรับว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยเรื่องนี้ ทำงานร่วมกันมาเป็นปีๆส่วนโอภัคจิราเผยอย่างเข้าใจหัวอกว่าเหมือนฉันเลย เข้าใจเลยใครไม่เคยจนไม่รู้หรอก ไม่มีจริงๆ เราเข้าใจ เป็นดาราไม่อยากเอามุมตรงนี้ออกมาให้คนดูว่าสงสาร โดยทางรายการมีแขกเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาสาวซาร่ากรี๊ดหนัก คือนีโน่เมทนี พ่อทูนหัวของตัวเอง เอาตู้ชั่วคราวมาฝากเพราะรู้ว่าลูกสาวตู้พัง ซาร่าถึงกับโผกอดดีใจ เหมือนพ่อแม่มาเยี่ยมเลย ก่อนจะร้องไห้หนักมากนีโน่เผยความสนิทสนมจนเป็นพ่อทูนหัวว่าทำงานด้วยกัน ตอนแรกก็เรียกพี่ พอถามอายุมันเรียกพ่อ จริงๆเคยเจอตั้งแต่เด็กๆ ซาร่าประกวดโดมอน เคยอุ้มเขานั่งตัก เขาน่ารัก หน้าฝรั่งฝรั่ง ปาโน่ใจดี พร้อมเปิดโกดังให้ดุกไปเอาของมาทำคอนโดให้ซาร่าได้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด